ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คลิปนี้ครับจะให้เข้าใจความจริงในเรื่องของวงการพระที่มีเรื่องอื้อฉาว ตอนนี้ครับชาวบ้านด่าพระฉาวก่อเรื่องไม่ดีทุกๆวัน แล้วรู้ไหมครับว่าต้นเหตุที่แท้จริงที่ทำให้พระท่านเกิดการประพฤติสิ่งที่ไม่ดี รู้ไหมครับ หรือว่าด่าอย่างเดียว คิดว่าเป็นเพราะสีกา คิดว่าพระประพฤติไม่ดี ต้นเหตุที่แท้จริงนะครับ มาจากพวกเราเนี่ยนะครับ ชาวบ้านที่ไม่รู้ให้เงินพระนั่นเองครับ การที่เราให้เงินพระกับพระภิกษุ ถ้าพระภิกษุไม่มีเงินสีกาหรือบุคคลไหนที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์จากพระจะมาไหมครับ รู้ไหมครับว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติสิกขาบทไม่ให้ภิกษุรับและยินดีในเงินและทอง แต่ชาวบ้านคนที่ด่าว่าพระหรือคนทั่วไปที่ไม่ได้ศึกษาพระธรรมวินัย โดยมากก็เป็นผู้ที่ให้เงินทองกับพระ อ้างว่าถวายปัจจัย คำว่าปัจจัยไม่ใช่เงินทองในพระธรรมวินัยนะครับ ปัจจัยคือของที่เหมาะสมคือปัจจัยสี่ที่สำคัญนะครับ คือผ้า อาหาร เสนาสนะ และยารักษาโรคเป็นต้น ไม่มีเรื่องของเงินทอง พระพุทธเจ้าตรัสติเตียน ภิกษุใดรับและยินดีในเงินและทอง ต้องอาบัตินิสกิยปาจิตตี พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าเงินและทองเป็นของที่สมควรกับคฤหัสถ์ไม่สมควรกับพระภิกษุ เพราะพระภิกษุเมื่อได้เงินทอง มีเงินทองมากเท่าไหร่ ปัญญาน้อย ก็เพิ่มพูนกิเลสมานะความมอมเมา สิ่งยั่วยุก็ตามมาไม่ต่างจากคฤหัสถ์เลยครับ พระพุทธเจ้าจึงห้ามรับและยินดีในเงินและทอง แต่ปัจจุบันทำไงครับ ต้นเหตุที่ทำให้พระวงการทุจริต วงการสงฆ์ชาวปัจจุบัน คฤหัสถ์วันพระตอนเช้าก็เอาเงินใส่บาตร บาตรมีไว้ใส่ข้าวนะครับ ไม่ได้ใส่เงิน ก็ถวายเอาเงินใส่บาตร พระก็อาบัติผิดแล้วนะครับ สะสมเงิน แล้วก็ไปทอดกฐินผ้าป่า กฐินเป็นเรื่องของผ้านะครับ ไม่ใช่เรื่องของเงิน ก็เอาเงินบริจาคใส่ซองไปเรี่ยไรกัน วัดก็เรี่ยไรบอกหลอกชาวบ้านว่า ถ้าทำบุญเยอะก็จะเข้าถึงสวรรค์เยอะ อธิบายกฐินผิดก็เป็นกฐินที่เป็นบาปไม่ใช่เป็นบุญ พระก็เอาไปสร้าง แล้วก็ก่อโครงการสร้างเรี่ยไร สร้างวัดใหญ่โต สร้างพระพุทธรูปใหญ่โตเจดีย์ทองคำต่างๆ แล้วก็เรี่ยไรเงินถวายพระอีกครับ เป็นไงครับ พระมีเงินมีทอง สีกาหรือบุคคลที่ไม่หวังดีกับพระภิกษุ ก็ทำให้เข้ามาหาพระภิกษุที่มีเงินมีทอง เพราะพระภิกษุที่ดีเขาจะไม่มีเงินทองนะครับ นี่คือความชัดเจนเลย พระภิกษุที่ดีไม่รับเงินทอง แต่พระภิกษุอลัชชีครับ ย่อมรับเงินทอง แม้รับแล้วเอาไปบริจาค นั่นก็ผิดนะครับ ไม่ใช่เป็นพระภิกษุที่ดีเหมือนกัน เพราะรับแล้วแล้วก็ไปสละ นั่นไม่สมควรตั้งแต่ตอนรับ เพราะฉะนั้นต้นเหตุของการเกิดเรื่องอื้อฉาวของพระภิกษุ เราโทษแต่พระภิกษุไม่เคยโทษตัวเองเลย แต่ก็ยังทำเหมือนเดิมคือให้เงินพระ แล้วต่อไปครับ บทเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวก็มีอีก เพราะชาวบ้านคนที่ไม่รู้ไม่ศึกษาพระธรรมวินัยว่า พระภิกษุไม่ควรรับยินดีในเงินและทอง คฤหัสถ์ไม่ควรให้เงินพระ ก็ยังให้เหมือนเดิม เริ่มจากสิ่งที่ถูกต้องก็คือ การไม่ให้เงินทองกับพระภิกษุ แต่ให้กับไวยาวัจกรที่เป็นคฤหัสถ์ แต่ต้องเป็นวัดที่ดีที่ไม่ใช่วัดพุทธพาณิชย์ มีการสร้างเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆนะครับ นั่นไม่สมควรที่จะไปบริจาคกับวัดนั้น เพราะสุดท้ายพระก็รับอยู่ดี พระที่ไม่ดีเมื่อไม่ได้เงินก็จะสึกไป และการสึกของพระครับ ไม่ใช่สึกสึกไป แล้วเงินล่ะครับที่มีรายได้เยอะแยะ ที่ถูกต้องนะครับ พระสึกไปแล้ว ต้องเอาเงินที่ตัวเองมี ไม่ว่าจะเป็นบอกว่าเป็นส่วนตัวหรืออะไรก็ตาม ต้องคืนวัดทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ตัวเองหาได้สิบล้านหรืออะไร สึกไปแล้วก็สบาย แล้วก็ไปใช้ชีวิตที่ดี หรือก็กลับมาบวชใหม่อีก อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ต้องสึกไปด้วยตัวเปล่า เพราะทรัพย์สมบัติที่บุคคลมอบให้กับพระภิกษุ ท่านชื่อว่าเป็นสมบัติของพระศาสนา ไม่ใช่สมบัติของตัวเองนะครับ นี่คือเพราะเขาเห็นว่าเป็นพระ เขาจึงให้ เขาไม่ให้ตัวบุคคล เป็นสมบัติของสงฆ์ ก็ต้องคืนวัดทั้งหมด เพราะฉะนั้นพระที่โอนเงินเข้าบัญชีตัวเองแล้วก็สึก อย่างนี้ผิด ก็ไม่ต่างกับการไปตั้งตัวสบาย และที่สำคัญครับ คนที่ปาราชิกแล้วล่วงเมถุนเป็นต้น เห็นปัจจุบันนะครับ ต้องไปทำพิธีสึกกับพระรูปนั้นรูปนี้ ทำไมต้องทำพิธีสึกครับ เมื่อขาดจากความเป็นพระภิกษุแล้วเพราะเสพเมถุน ไม่ต้องทำพิธีสึก สามารถถอดผ้าเหลืองใส่ชุดปกติได้เลย ไม่ต้องไปการกล่าวคำลาทำสึก เพราะตัวเองปาราชิกจากการกระทำล่วงเสพเมถุนแล้ว เพราะฉะนั้นพระภิกษุรู้ตัวนะครับว่าถ้าตัวเองประพฤติไม่ได้ หลอกลวงปาราชิกแล้ว ควรที่จะสึกออกไป ไม่ใช่เป็นอยากเยื่อทำลายพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า และก็กอบโกยหาเงินอย่างนั้นไม่ถูกต้อง แล้วก็มีคอมเมนต์คำถามมากมายนะครับ บอกว่า เดี๋ยวนี้ก็ไม่อยากทำบุญกับพระแล้วไม่อยากทำบุญกับวัด ถามว่าถ้าเราไม่มีศรัทธาในการทำบุญกับพระกับวัดได้ไหม แล้วเราจะได้บุญหรือเปล่า เราต้องเข้าใจนะครับว่าบุญคือสภาพจิตที่ดี บุญมีสิบประการนะครับ คือการให้ทาน รักษาศีล การฟังธรรม การช่วยเหลือ การอนุโมทนา การอุทิศส่วนกุศล เป็นต้น สิบประการนี้ครับ สามารถเป็นบุญได้ แม้ไม่มีเงินก็ทำได้ เช่นขณะนี้ฟังธรรมที่ผมอธิบาย เกิดปัญญาความเห็นถูก เป็นบุญที่ประเสริฐที่สุดนะครับ เพราะปัญญาเป็นบุญที่ประเสริฐไม่ต้องใช้เงินเลย บุญที่เป็นทานเป็นบุญที่ต่ำที่สุด การให้ทานครับ สามารถให้กับพ่อแม่ก็ได้ ซึ่งเป็นพระในบ้าน ให้กับสัตว์เดรัจฉานสุนัขแมวที่เราเลี้ยง ด้วยจิตอนุเคราะห์ ให้กับคนลำบากยากไร้ ให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลน แม้ไม่ได้ให้พระ ก็มีเจตนาให้ก็เป็นบุญกุศลเหมือนกัน แล้วก็เป็นผู้เลือกเนื้อนาบุญที่ดี คือพระภิกษุที่ดี ดูได้จากอะไรครับ พระภิกษุที่ดีคือไม่รับและยินดีในเงินและทอง แต่พระรูปไหนครับ รับและยินดีในเงินและทอง แม้จะรับเงินทองนั้นแล้วเอาไปบริจาค ก็ชื่อว่าเป็นพระที่ไม่ดี เพราะพระที่เพราะรู้อยู่ว่ารับเงินแล้วผิดพระวินัย ไม่สมควรแต่ต้องรับและยินดีในเงินและทองนั่นเอง ดังนั้นก็ไม่ควรทำกับพระเหล่านั้น การเลือกเนื้อนาบุญที่ถูกต้องก็เป็นสิ่งที่สมควร และความโลภบุญนะครับ ก็จะทำให้ทำในสิ่งที่ผิด คิดว่าวัดบางวัดก็บอกว่าถวายเงินเยอะๆ ก็จะขึ้นสวรรค์สูงๆ ถวายน้อยก็จะได้สวรรค์ต่ำ บุญบาปไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินนะครับ บุญขึ้นอยู่กับสภาพจิต มีน้อยแต่ใจประกอบด้วยปัญญา มีความเห็นถูก บุญก็มาก เพราะเชื่อกรรมและผลของกรรม และคิดถูกว่าการให้ก็ไม่ใช่เราเป็นธรรมะ เป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เป็นการพิจารณาอนิจจลักษณะ เป็นการเจริญภาวนา เป็นบุญสูงสุดแม้การให้ เป็นภาวนามยปัญญา เป็นทานที่ประกอบด้วยปัญญา เป็นหนทางที่จะทำถึงการดับกิเลสได้นั่นเอง นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า และคำที่กล่าวว่าพระศาสนาไม่ได้เสื่อม เสื่อมที่ตัวบุคคล คำนี้ถูกหรือผิดครับ พูดเหมือนถูกใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้ว ศาสนาเสื่อมนั้น องค์ของศาสนาต้องประกอบด้วย พุทธบริษัทสี่ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ศาสนาคือใจที่เข้าใจพระธรรม เพราะฉะนั้นต้องประกอบด้วยบุคคลนั้นด้วย พระธรรมที่อยู่ในใจ เพราะฉะนั้นศาสนาจะรุ่งเรืองได้ ก็เพราะใจของพุทธบริษัทสี่ มีความเข้าใจถูกปฏิบัติถูกด้วย แต่เมื่อไหร่ครับที่มีการปฏิบัติผิดนอกคำสอน เช่น พระรับเงินทอง คฤหัสถ์ให้เงินทองพระ ประพฤติในสิ่งที่ผิด ปฏิบัติผิดระลึกรู้ลมแต่ไม่มีปัญญารู้ความจริงในขณะนี้ นั่นก็เป็นทางเสื่อมไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เป็นการที่ทำให้ศาสนาอันตรธานเสื่อมลงไป เสื่อมปริยัติ เสื่อมปฏิบัติ และก็เสื่อมปฏิเวท ความหมายก็คือปริยัติก็ผิด ปฏิบัติก็รับเงินทำสิ่งที่ผิด แล้วปฏิเวทก็ไม่มีการบรรลุหรือบรรลุธรรมน้อย เพราะฉะนั้นศาสนาจึงเสื่อมไปตามบุคคลที่มีความเข้าใจพระธรรมด้วย ดังนั้นยิ่งสมัยไหนมีการประพฤติผิดของพระภิกษุมากขึ้นเท่าไหร่ ซึ่งต่อไปในอนาคตการ จะมีพระภิกษุที่เอาเพียงผ้าพันแค่ตรงหูเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเอง แล้วก็มีลูกมีเมีย นั่นนะครับ เพราะความเสื่อมของการไม่ศึกษาธรรมะ ก็ทำให้คิดเองเออเองอนุโลมว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำได้ พระรับเงินได้อนุโลมเพราะว่าปัจจุบันพระต้องใช้เงิน อนุโลมไปอนุโลมมาก็เลยล่วงพระวินัย ก็สุดท้ายพระธรรมก็เสื่อม นี่ก็เป็นสิ่งที่ผิด เพราะฉะนั้นพระธรรมก็เสื่อมไปตามบุคคลที่เข้าใจผิด ยิ่งมีภิกษุไม่ดีมากเท่าไหร่ คฤหัสถ์ให้เงินพระมากเท่าไหร่ พระธรรมก็ยิ่งเสื่อมไป ตามความเข้าใจผิดของภิกษุและคฤหัสถ์นั่นเองครับ ดังนั้นคำว่าพระธรรมไม่เสื่อม คนเท่านั้นเสื่อม จึงเป็นความเข้าใจผิดไม่ตรงตามพระไตรปิฎกนั่นเองครับ พระพุทธเจ้าทรงแสดงอัคคิขันโทปมสูตรนะครับว่าการประพฤติเป็นพระภิกษุเป็นสิ่งที่ยาก พระภิกษุบางรูปครับคิดว่าการรักษาพระวินัยเป็นสิ่งที่ยาก เราควรสึกเป็นคฤหัสถ์ก็มีพระภิกษุบางกลุ่มก็สึกไป แล้วก็ไปเป็นคฤหัสถ์ที่ดี เห็นไหมครับ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมะโปรดให้เขาสึกและเป็นคฤหัสถ์ที่ดี แทนที่จะมาปฏิบัติชั่วในเพศพระภิกษุซึ่งเป็นโทษ และภิกษุบางรูปที่ล่วงอาบัติหนักปาราชิกเป็นต้น ก็กระอักเลือดเลย แล้วก็สึกไปเป็นสามเณร แต่ก็สามเณรนั้นก็สามารถบรรลุธรรมได้ถึงเป็นพระอนาคามีได้ และพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมบทเดียวกันนะครับ พระภิกษุที่สะสมอุปนิสัยที่ดีมา ฟังธรรมแล้วเข้าใจเห็นโทษของสังสารวัฏ มีอัธยาศัยในการบวชจริงๆ ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ บทพระธรรมเดียวกันเนี่ยแหละครับ แต่พระองค์ก็ทรงเกื้อกูลทั้งสามบุคคล ทั้งบุคคลที่สึกออกไปแล้ว บุคคลที่ปาราชิก และบุคคลที่ยินดีในการบวชแล้วได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นพระภิกษุรู้ตัวนะครับว่าถ้าตัวเองประพฤติไม่ได้ หลอกลวงปาราชิกแล้ว ควรที่จะสึกออกไป ไม่ใช่เป็นอยากเยื่อทำลายพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า และก็กอบโกยหาเงินอย่างนั้นไม่ถูกต้อง ต้นเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิดกรณีพระฉาว ก็เพราะภิกษุและคฤหัสถ์ไม่ศึกษาพระธรรมวินัย โทษพระฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับ ต้องโทษคฤหัสถ์ด้วยที่ยังให้เงินพระ เพราะพระมีเงิน สีกาหรือคนที่หวังผลประโยชน์ก็เข้ามาหา แต่ถ้าพระไม่มีเงิน สีกาจะมาไหมครับ ก็ไม่มาแน่นอน เขาก็เลือกบุคคลใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพระที่ดีก็เป็นผู้ที่ไม่รับและยินดีในเงินและทอง คฤหัสถ์ที่ดีก็ไม่ถวายเงินกับพระภิกษุ แต่ถวายอาหารสิ่งที่เหมาะสม และถวายเงินทองกับไวยาวัจกร ซึ่งเป็นคฤหัสถ์ที่ดี ดูแลรักษาวัด เนี่ยแหละครับ พระภิกษุก็มีหน้าที่เกื้อกูลคฤหัสถ์ด้วยการศึกษาธรรมะแล้วแสดงธรรมให้บุคคลพุทธบริษัท ซึ่งเป็นอุบาสกอุบาสิกา ได้เข้าใจธรรมะที่ถูกต้อง นี่คือการเกื้อกูลกันของคฤหัสถ์และบรรพชิตที่ถูกต้องนั่นเองครับ แล้วโยมคฤหัสถ์ด่าพระได้ไหมครับ ตอนนี้ด่าพระกันมากมายใช่ไหมครับ ด่ากับการติเตียนโดยธรรมะนั้นต่างกันนะครับ การที่เราด่าว่าพระภิกษุพูดเล่นพูดว่า ด้วยจิตที่เป็นโทสะ ใจเป็นอกุศลนะครับ ไม่ว่าจะด่าคนไม่ดี พระไม่ดี ก็เป็นบาปในใจของเรา เราควรเข้าใจบุคคลอื่นนะครับ รักษาใจของตัวเอง ต้องติเตียนพระภิกษุตามพระธรรมวินัย ด้วยการกล่าวธรรมะว่า พระภิกษุนั้นผิดด้วยการประพฤติในสิ่งที่ไม่ชอบ ด้วยการกล่าวธรรมะจึงต้องกล่าวด้วยเมตตา ไม่ใช่ด้วยคำหยาบคายรุนแรง แต่ด้วยคำที่ถูกต้องโดยอ้างพระธรรมวินัย นี่แหละครับคือการติเตียนตามพระธรรม แต่ถ้าด่าว่าพระภิกษุอย่างนั้น เราก็ไม่ชื่อว่าชาวพุทธ ก็ไม่ต่างจากพระภิกษุที่ไม่ดี ก็เพราะเราเป็นคนไม่ดีในขณะนั้น ดังนั้นครับ พระธรรมจึงเป็นเรื่องของการขัดเกลากิเลส เห็นคนไม่ดี แล้วก็ยังไปซ้ำเติมในความไม่ดี ก็เหมือนเอาของสิ่งสกปรก แล้วก็เอาผ้าสกปรกไปเช็ด มันก็ยิ่งเลอะเทอะใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเห็นสิ่งที่สกปรก เราล้างด้วยพระธรรม ล้างด้วยความเห็นถูก ล้างด้วยจิตเมตตา เราก็จะเป็นผู้ที่มั่นคงในหนทางที่ถูกต้อง เห็นตัวอย่างที่ไม่ดี แล้วทำสิ่งที่ดีไม่ให้เงินทองพระ และที่สำคัญที่สุดคือศึกษาพระธรรมของพระพุทธเจ้า ศึกษาพระธรรมวินัย ทั้งพระวินัยบัญญัติ พระสุตตันตปิฎก พระอภิธรรมจากผู้รู้ที่มีความเข้าใจถูก เราก็จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ก็จะเป็นประโยชน์และช่วยกันเผยแพร่แชร์ ความคิดเหล่านี้เพื่อประโยชน์ให้คนที่ยังไม่รู้ ไม่ทำทุจริตทางวาจาด่าว่าพระ แต่ทำในสิ่งที่ถูกต้องใหม่คือไม่ให้เงินพระ ก็จะเป็นประโยชน์ในการดำรงพระพุทธศาสนาที่แท้จริงนั่นเองครับ ก็ขออนุโมทนาในกุศลของทุกๆท่านนะครับ ที่ร่วมรับฟังในวันนี้ สวัสดีครับ